โอเคครับ เรามาเจอโจทย์ข้อสอบข้อนี้กันบ้างนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบของป .หก เตรียมสอบเข้าม .หนึ่ง นะครับ เป็นในส่วนของข้อสอบคณิตศาสตร์นะครับ มาลองดูว่าลักษณะของโจทย์ข้อนี้นะครับ มันเป็นยังไงบ้าง มันให้ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วป .หก ถ้าอ่านโจทย์ข้อนี้เนี่ย ถ้าหนูจะเตรียมตัวสอบเข้านะครับ จะเป็นยังไงบ้างกับโจทย์ข้อนี้อ่ะข้อนี้สมมุติว่าลอยๆมาเลยบอกว่าจำนวนเนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนึ่งร้อย แสดงว่าตั้งแต่เลขหนึ่งเนี่ยจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ ก็คือถึงเก้าสิบเก้าเอาง่ายๆนะครับ น้อยกว่าหนึ่งร้อยซึ่งหารด้วยสามลงตัว หารสามลงตัวนะครับ และเมื่อหารด้วยสองและห้าเหลือเศษหนึ่ง มีจำนวนกี่จำนวน อ่าคำถามคือเขาถามนะครับว่าเลขนั้นน่ะมีกี่เลขที่สามารถทำแล้วอยู่ในเงื่อนไขนี้ได้นะครับ คือจริงๆอ่ะโจทย์มันอาจจะไม่ได้ถามเอ่อแค่นี้ก็ได้ มันอาจจะถามถึง หนึ่งพัน ก็ได้ อาจจะถามถึง สองพัน ก็ได้ อาจจะถามถึงเลขอะไรก็ได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าวิธีการศึกษา โจทย์ตัวนี้ครับเป็นตัวอย่างเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถแก้โจทย์ที่เลขเยอะขึ้นได้ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเลขยิ่งเยอะนะครับ ตัวที่เอามาหารมันก็น่าจะแปรเปลี่ยนเยอะตามขึ้นไป เขาคงไม่ได้เอาเลขน้อยๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเลขยิ่งน้อยเนี่ยมันจะยิ่งได้หลายเลขใช่ไหมแต่คำตอบเนี่ยเขาต้องการสนใจแนวคิดเป็นหลักมากกว่านะครับ ว่าเราเนี่ยคิดถูกไหมคิดยังไงนะครับ โอเคถ้างั้นอันดับแรกเลยสิ่งแรกสุดนะครับพี่มองตัวนี้ก่อนพี่บอกว่าเลขอะไรที่หารสามลงตัวบ้างเอาแค่นี้ก่อนนะครับ หารด้วยสามลงตัว ตั้งแต่เลขอะไรครับเอาง่ายๆอ่ะวิ่งตั้งแต่เลขง่ายที่สุดที่เขาบอกว่าน้อยกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยคิดในหัวก่อนเลยมีเลขสามลงเลขหกลงเลขเก้าลงสิบสองลงวิ่งไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายที่หารสามลงตัวนะครับคือเก้าสิบเก้า ถูกไหมถ้างั้นก็คือตอนนี้เราเล็งไว้ในหัวก่อนเอ๊ะมันน่าจะเป็นเลขประมาณนี้นะ แต่ทีนี้มันมีเลขอะไรบ้างที่มันอยู่ในเงื่อนไขนี้ด้วยนะครับเพราะมันมีเงื่อนไขที่สองครับ เนี่ยลักษณะโจทย์แบบนี้เลยคือมันมีเงื่อนไขที่สองครับและเงื่อนไขที่สองของเราเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อหารด้วยสองและห้าเหลือเศษหนึ่ง นี่แหละนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมาวิเคราะห์เพิ่ม คือโจทย์ข้อนี้อาจจะไม่ได้ให้ตัวเลขที่มากมายนะครับแต่ว่าสนใจแนวคิดเป็นหลัก นะครับ โจทย์แบบนี้อย่างที่พี่ย้ำนะครับคือสามารถไปเจอโจทย์ที่เลขเยอะกว่านี้ได้อาจจะเป็นสองร้อย สามร้อยแล้วเลขพวกนี้หารด้วยลงตัวหารสิบหารสิบห้าหารสิบสี่อะไรลงตัวนะครับเหลือเศษอีกต่างหาก ก็ได้นะครับถ้างั้นลักษณะโจทย์แบบนี้ครับมันจะมี keyword ข้างหลังอยู่แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้เป็นไหม คำถามแรกเลยสมมุติถ้าพี่เจอคำว่าเนี่ย เมื่อหารด้วยสองและห้าเหลือเศษหนึ่งเนี่ย คำถามก่อนพี่มีทางเลือกคือหรม หรือครน เนี่ยครับต้องตอบโจทย์นี้ก่อน ต้องคิดโจทย์นี้ก่อนว่าตกลงตอนนี้สิ่งที่เรากำลังจะคิดเนี่ยเราจะคิดหาหรมหรือครน เพราะสองทางไม่เหมือนกันครับในกรณีที่เหลือเศษเนี่ยวิธีการคิดไม่เหมือนกันครับถ้าหรมเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นเศษนะครับจะต้องไปลบก่อนแต่ถ้าเป็นครนเนี่ยเศษเนี่ยมันจะไปบวกทีหลังทีนี้ปัญหาคือไอ้ตรงเนี้ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนตกลงจะเป็นหรมหรือเป็นครนนะ โจทย์ข้อนี้นะครับมันเอามาหลอกหลอกอะไรครับมันหลอกคำว่าหารครับนี่ครับหาร แต่จริงๆแล้วในความหมายของคำว่าหารข้อนี้นะครับมันไปตรงกับ ครนครับ เพราะเอาตรงๆนะ เลขสองตัวคือเลขสองกับเลขห้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ไปหารเขาแล้วเลขที่เราอยากได้เนี่ยเป็นตัวที่เลขค่าเยอะ นะครับลักษณะของโจทย์แนวนี้เนี่ยมันจะเป็นโจทย์ครนครับมันคือหาตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่เอาตัวเลขน้อยๆสองตัวเนี่ยไปหาแล้วลงตัวถูกไหมแต่เราจะท่องติดปากว่าคูณร่วมน้อยเพราะลักษณะของการมาของครนเนี่ยมันเป็นการท่องสูตรคูณแม่สองกับแม่ห้าไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอตัวที่ซ้ำกันถูกไหมครับแล้วเจอตัวที่ต่ำที่สุด ถูกไหมถ้างั้นข้อนี้ครับเอาง่ายๆนะครับคำข้างหลังเนี่ยมันกำลังใบ้ถึงคำว่าครนถ้างั้นหรมพี่ตัดทิ้งเลย โอเคไหมหรมพี่ตัดทิ้งเลยเหลือคำว่าครน ทีนี้ครนมันมีอะไรครับมันมีเศษครับเนี่ยเหลือเศษเศษหนึ่ง และคำว่าเศษหนึ่งของเราโดยปกติถ้าเราเจอครนแล้วมีเศษนะครับหลักการง่ายๆครับมันต้องไปบวกทีหลังครับ อ่ามันต้องไปบวกทีหลัง ว่าถ้าหนูเจอเลขมากเลขน้อยยังไงก็แล้วแต่นะครับหลักการคิดง่ายที่สุดเบื้องต้นก่อนถ้าเป็นครนนะครับถ้ามีเศษต้องเศษเท่ากัน เขาจะเอาเศษไปบวกทีหลังแต่มันจะมีกรณีย่อยอีกในกรณีที่เศษไม่เท่ากันนะครับอันนั้นค่อยไปว่ากันอีกกรณีหนึ่งนะครับจะเป็นโจทย์อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่กรณีที่เป็นครนแล้วมีเศษเท่ากันเนี่ยวิธีเริ่มต้นในการทำเลยอ่ะคือคิดในหัวก่อนหาครนให้เจอแล้วเอาเศษไปบวกทีหลังถ้างั้นข้อนี้จริงๆโจทย์ไม่ได้ยากครับฟังพี่นะ มาดูนะโจทย์เนี่ยอ่านดูเหมือนจะไม่รู้เรื่องเหมือนจะยากแต่ในความคิดจริงๆเนี่ยเราสามารถปรับให้มันง่ายขึ้นได้เลขสามเรามีแล้วนะครับแต่ทีนี้มาดูตัวหลัง เอาสองกับห้า ไปหารเหลือเศษหนึ่งเรารู้แล้วว่าเจอคำว่าครนถ้างั้นพี่ถามง่ายๆครับครนของสองกับห้าเนี่ย ถ้าไม่คิดอะไรมากมันเป็นจำนวนเฉพาะถ้างั้นมันเป็นจำนวนเฉพาะเนี่ยมันหารได้ลงตัวแค่ตัวมันกับเลขหนึ่งถ้างั้นไม่ต้องไปตั้งหารครนอะไรยุ่งยากเลยครับจับคูณกันเลย ถูกไหมถ้างั้นข้อนี้ครับเลขที่พี่ได้ออกมาคือเลขสิบครับ คือเลขสิบ นะครนของมันคือเลขสิบนะครับ ถ้างั้นเอาง่ายๆครับ ทุกอย่างที่หารสิบลงตัว หารสิบลงตัวนะแล้วพี่บวกหนึ่ง หารสิบลงตัวนะแล้วพี่บวกหนึ่งถ้างั้นคำถามดีกว่าเลขที่หนูเจอชุดเนี้ยหนูจะเจอเลขอะไรบ้าง ถ้าไม่ถึงร้อยถ้าไม่ถึงร้อยคิดง่ายๆเร็วๆเลยนะครับสิ่งที่เกิดจากไอ้เลขชุดนี้นะครับมันมีเลขอะไรบ้าง มันก็จะมีเลข สิบเอ็ดเพราะสิบบวกหนึ่งหารสิบลงตัวนะตัวถัดไปครับ ยี่สิบแล้วเติมหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดเพราะพี่บวกหนึ่งไงนี่คือเศษของพี่เอามาบวกกันแต่บวกทีหลัง ต้องต้องหารสิบลงตัวก่อนนะครับเพราะคอรนอของพี่คือต้องหารสิบลงตัวก่อนถ้างั้นต่อครับพี่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ สามสิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจริงๆโจทย์แบบนี้หนูสามารถไล่ขั้นตอนได้นะครับแต่ว่าอันนี้พี่ขอแจกแจงให้ละเอียดหน่อยเพราะว่าถ้าหนูไม่ละเอียดแล้วหนูไม่เข้าใจอ่ะเวลาไปทำย้อนหลังหรือไปเจอโจทย์ข้ออื่นเนี่ยมันวิเคราะห์ตัวเลขไม่เห็นแต่ถ้าตัวเนี้ยพี่ทำให้ดูอ่ะอ่ะโอเค ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด และอะไรต่อครับ เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดแล้วจบแล้วครับไม่มีอะไรแล้วครับมันก็คือเลขสิบเอ็ด จนถึงไปเรื่อยๆหารสิบลงตัวบวกหนึ่งหารสิบลงตัวบวกหนึ่งหารสิบลงตัวบวกหนึ่งไปเรื่อยๆแต่คำถามคือเลขอะไรล่ะครับที่มันอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเพราะมันหารสามลงตัว ถ้างั้นจริงๆเนี่ยถ้าหารสามลงตัวเนี่ยมันมีเลขเยอะแยะเลยแต่เลขที่แล้วมันใช้ได้ในกลุ่มนี้ด้วยกลุ่มที่สองกับห้าหารแล้วเหลือเศษหนึ่งอ่ะมันมีใครบ้าง อ้าวถ้างั้นก็มาลองเล็งเลยครับมีอะไรบ้าง ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับ ลงไหมลงบางคนบอกเฮ้ยพี่สามสิบเอ็ดมันน่าจะลงนะแต่สามสิบเอ็ดหารสามไม่ลงตัวก็ใช้ไม่ได้อีกครับเห็นไหมมันมีเงื่อนไขของมันอยู่สี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้ครับ ห้าสิบเอ็ดลงตัวครับอ้าวถ้างั้นห้าสิบเอ็ดลงตัวครับ โอเคไหมห้าสิบเอ็ดหารสามลงตัวนะครับต่อครับหกสิบเอ็ดไม่ลงเจ็ดสิบเอ็ดไม่ลงครับแล้วไปจบที่ แปดสิบเอ็ดครับ เก้าสิบเอ็ดไม่ลงแล้วหมดแล้วครับบางคนบอกเอ๊ะพี่ เก้าสิบเก้ามันน่าจะได้นะแต่เก้าสิบเก้าเนี่ยคำถามหารสองลงหารสามลงแต่หารห้าไม่ลงครับหารห้าแล้วมันเหลือเศษอะไรเหลือเศษสี่ผิดเงื่อนไข โอเคป่ะมันหลอกเรานิดๆหน่อยๆถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่าได้เลขอะไรบ้างนี่แหละต้องมานั่งชี้บอกเลยว่ากี่ตัวกี่ตัวกี่ตัวกี่เลขกี่เลขกี่เลขอย่างที่พี่บอกนะครับโจทย์ข้อนี้เป็นเลขโจทย์หลักร้อยกับหลักหน่วยแต่เวลาหนูเจอข้อสอบจริงมันอาจจะขยับไปเป็นหลักพันกับหลักสิบถ้างั้นเลขมันก็จะเยอะขึ้นแต่การที่เลขเยอะขึ้นจำนวนตัวเลขในการหารลงตัวมันก็จะลดลงถูกไหม นะครับแล้วเศษที่เราคิดออกมามันก็จะเลขลดลงไม่ได้เยอะเลยครับถ้างั้นโจทย์แนวนี้ไม่ได้ต้องการให้หนูคิดเลขเยอะครับต้องการให้หนูแม่นยำในเรื่องของเงื่อนไขในการคิดนะครับโอเคถ้างั้นคำตอบข้อนี้ตอบสามเลขนะครับถ้าเขาถามว่ามีกี่จำนวนคำตอบข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่าสามจำนวน แล้วถ้าเขาถามว่ามีเลขอะไรบ้างก็ตอบไปเลยยี่สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดนะครับแล้วมันจะตรงเงื่อนไขทุกอัน โอเคนะครับเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับในลักษณะของโจทย์แนวข้อสอบคณิตศาสตร์ที่จะเป็นโจทย์ข้อสอบยากที่เราจะเจอในการเตรียมสอบที่จะเตรียมสอบเข้าต่างๆนะครับที่เราจะต้องจบป หก เตรียมสอบเข้าม หนึ่ง ห้องกิฟต์ห้องสาธิตต่างๆนะครับโอเคนะถ้างั้นคอร์สนี้จะเริ่มเปิดในสัปดาห์หน้านะครับเร็วๆนี้นะครับเริ่มเรียนจริงๆก็คือวันที่สามสิงหานะครับถ้ายังไงสนใจก็สมัครกันได้เลยนะครับยังไงเจอกันในคอร์สนะครับโอเคครับสวัสดีครับ